ไหนจับมือเหรอตินจับมือเหรอคะ <laughs> โอ้ยงับแล้วดูตินโดนงับแล้ว <laughs> อ้าวโดนงับแล้วดูหน้าดิ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไงฟาร์มคุณพลอยใช่ไหมคะลูกอ่ะไปเร็ว let's go let's get in
โอเค
<laughs> ทางเข้าสวัสดีครับผม คุณแม่อยู่ไหนห้องห้องกระจกอยู่ตรงไหนครับ
ห้องกระจกนู้นเลยค่ะ ห้องแอร์ค่ะ
โอเค นี่ตรงนี้เขามีรองเท้าบูทให้ด้วยที่นี่เอาสีไหนหนูสีไหนลองสีนี้ไหม Yellow one what what color the blue one the pink one โอเคโอ้ สวยเลยอ่ะอ่ะถอดรองเท้าใส่ได้ปะลองก่อนดิ
เอาถุงเท้าไปด้วยเหรอ
อ่าต้องใส่รองเท้าด้วยลูกอ่ะปึ๊บอ่ะ ไหนลองใส่สิ แป๊บ พอดีเลยอ่ะ ปึ๊บอ่ะ อ่ะ ว้าวมีรองเท้าบูทด้วย so cute so cute อ่ะอ่ะแล้วนี่อ่ะออสมามาหยอดนี้ก่อนมาหยอดนี้ก่อน หยอดกระปุกอาหารกระต่ายก่อนอ่ะเร็วปึ๊บปึ๊บ
ตรงไหน
นี่ไงนี่ไงหยอดกล่องเนี่ย อ่ะหยอดกล่องก่อนปึ๊บ หยอดเลย ถึงไหมอ่ะไปช่วยปึ๊บอ่ะหยิบมาอันหนึ่ง หยิบมาอันหนึ่งค่ะ เลือกมาเลยนี่ก็ได้อันเนี้ยอันไหนอันนี้มา อ่ะปึ๊บมาเดี๋ยวไปให้อาหารกระต่ายกันไปเร็ว
ก็ทางไหน
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆ อ่ะนี่ ไปเลยลูกเข้าไปเลยระวังกระต่ายออกเร็วๆ ไหนเร็วๆ ไอโกะชินจังไอโกะกับชินจังไปเร็ว ไปเลยเรียกเข้ามาเลยลูกเดี๋ยวป้าล็อกประตูก่อน
นี่แครอท
อืม carrot feed them feed them มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 เรียกมาเลยเรียกมาเลยเรียกมาเลย เรียกมาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะอ่ะ ป้อนเขาระวังเขากัดมือนะอ่ะ อ่ะนี่นี่นี่อันนี้ ชึบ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 อ่าป้อนแบบนั้นลูก ป้อนเลยครับผักบุ้งป้อนเอาผักบุ้งป้อน อืมอืมอืมเอาเลยต่อ
ไม่กัดมือ
ใช่ใช่ป้อนเขาต่อเลยเร็วป้อนเขาต่อเลยเร็ว อืมตัวเล็กตัวเล็กให้ตัวเล็กเก่งมาก ยำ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 ป้อนต่อป้อนต่อเรียกนู่นนะ เรียกเพื่อนมาให้เขาเรียกเพื่อนมา
มา
มาเร็วมาเร็ว
มา มา นี่อันนี้คือผักเขากินได้ด้วย
มามา ใช่เขากินได้เขากินได้ลูกนี่นี่คือบ้านเขานะครับนี่ตรงนู้น โอ้โหมีบ้านตรงนู้นอ่ะไป ตรงนี้เป็นป้อนอาหารกระต่าย
ผักเขากินได้เหรอเนี่ย
อ่ะกินได้ลูกเขากินได้เขากินผัก กระต่ายเขาชอบกินผัก แบบแครอท
ขึ้นมาแล้วก็เขากินนะ
อ่า น่าลูกเรียกเรียกเพื่อนเพื่อนเรื่องมาเรียกเพื่อนเพื่อนเข้ามาเลย อ่าฮะ โอ้นี่เอาแล้วไม่วางงั้นล่ะ <laughs> มาวางงั้นน่ะป้อนกับปากเขาได้เนี่ยเขากินอยู่ หย่ำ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 
ก็วางแล้วก็เขาก็กิน
โอเคโอเคอ่ะ ไปไปไป
มามามา
นี่มาวางตรงนี้ใช่ลูกวางใกล้ๆเนี่ยวางหนูวางไกลเกิน
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปวางตรงนู้นเลยลูกวางใกล้ๆนู้นเลย
เอาแครอทวาง
ใช่ใช่แครอทวาง ไปเลยลูกไปเลย ป้อนเขาเลยจริงๆอ่ะ อ่ะ โอ้ดูนี่นี่เป็นกระจุกเลยตัวนี้ตัวสี
ไหนล่ะ
อันนั้นเขาหลับแล้วตัวนู้นน่ะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนู้นเขาหลับโอ้ยตัวนี้มาแล้ว เนี่ยออดมาป้อนเร็วมาป้อนเร็ว มาป้อนเร็ว ป้อนเร็วโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห
กินแครอท
อ่าฮะอ่าอ่า ตอนนี้อาซี่หลับอยู่นะฮะ เจเจอ่ะโอ้เขาโดดเกาะเจเจแล้ว อ่ะกินข้าวแล้ว
แต่
เอออ่ะกินข้าวกินเออเออ
นู่นไง อันนู้นมันเหนื่อยกันนะเนอะ
ใช่ป้อนต่อป้อนต่อดูดิโอ้เต็มเลยเต็มเลย ป้อน
นี่อัน
อ่ะป้อนเขาต่อลูก เจเจป้อนต่อเร็วๆป้อนต่อเร็ว
เยอะแยะเลย
อ่าที่นี่มี
แต่อันนู้นตัวแบบ
เขาหลับตัวนั้นเขาหลับเดี๋ยวเราจะไปเพ้นกระถาง
เพ้นกับ
แล้วก็ทำไข่กระทะทำพิซซ่า
ทำพิซซ่า
ใช่แล้วก็ไปเก็บไข่ด้วยโอเคไหม
เก็บไข่แล้วก็ให้
ที่นี่เขาใช่ลูก
แรบบิทกินเหรอ
อ่าเก็บ
No, I know behind your back.
โอ้พี่ไฮอยู่ ไปบ้านี่โอ้ขาวโจ้เลยตัวเนี้ยอ่ะมาป้อนตัวนี้หน่อยลูกมาป้อนตัวนี้หน่อย
อันนี้ baby อันนี้ baby กู rabbit baby ลูก
อ่ะ เออออสมาให้ป๊าป๊าหน่อยเร็วเร็ว เร็วๆเขาหิวแล้วเขาหิวแล้ว เนี่ยอุ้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 ยนี่ ป้อนเลยลูกป้อนเลยป้อนเลยป้อนเลยโอ้เขาหิวแล้วเร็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 วเขาหิวแล้วเขาหิวแล้วโอ้ดูดิดูดิ อืม
เขาชอบกินคอมมิฟานไหม
ใช่เร็วๆป้อนต่อป้อนต่อเร็ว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  อ่าป้อนต่อป้อนต่อเร็วๆนั่นน่ะเขาเขายืนสองขาแล้วเขาหิว
เขายืนสองขาได้แล้ว
ใช่
มันจะใกล้จะหมดแล้วนะ
นั่นน่ะตัวนู้นน่ะตัวสีขาวเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยเออ ป้อนเขาอีกอันหนึ่ง the last one the last one อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
โน่น
อือฮึ
อ่าอันไหน
อ่าป้อนเขาเลยลูกป้อนเขาเลยปุ๊บอ่าป้าเดี๋ยวเราไปต่อ
นี่ไงมันมีนิดเดียว
อ่าหมดละเดี๋ยวเราไปทำไข่ต่อไป
ทั้งไข่แต่อนุบ้านของแรบบิทเหรอ
ใช่ตรงบ้านของ Rabbit เห็นไหม ใช่ค่ะ
อนุบ้านของแรบบิท
ใช่ ใช่ค่ะ ไหม
ผมเลยนะครับ
อ่ะทาน้ำมันอ่ะลูกจิ้มไปเอามือ อ่า
กำลังทำขนม
อ่าอ่าอ่าถูกต้องลูกปึ๊บ
ทาหลุมนี้ต่อเลย
ทาต่อเลยลูกไม่ต้องจุ่มเยอะก็ได้อ่าพอละอ่า ทาเลย
ต่อเลย
ทา อ่าฮะ ทาให้ครบเลยลูก ทาให้ทั่ว อ่า วนๆทาวนๆลูกทาวนๆอ่าทาวนๆอ่าไม่ต้องจุ่มแล้วลูกไม่ต้องจุ่มแล้ววนได้เลย
ทาเลยทาต่อเลย
ทาต่อเลยลูกไม่ต้องจุ่มแล้วอ่าทาต่อเลยทาตั้งๆอ่าถูกต้องอ่ะอันนี้ต่อเลยลูกเก่งมาก
เฮ้
อ่าต่อเลยค่ะเอาให้ทั่วให้ทั่ววนวนเป็นวงกลมอ่ะ make a circle make circle ยังไงวนอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวป้าสอนอ่าอย่างนี้กึบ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 อ่าตอนนี้ทั่วละอ่ะเอาคืนพี่เข้าไป อืม ต่อไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สองคืออะไรคะตอกไข่อ่า
มันจะตอกไข่แล้วนะครับผม
ตักไข่
อ่าดูพี่ดูพี่เขาทำดูพี่นะ
ครับอย่างนี้เนาะ
ต๊อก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 
แล้วเราก็แกะเป็นรูตรงกลางเลย
อ่า อ่าแกะข้างบนเห็นปะ แกะข้างบน
ป๊าป๊ามันเป็นสีเหลืองเลย
ใช
เสร็จแล้วเราก็เทลงไปเลย
่ก็ไข่แดงอะอ่ะเทลงไปเลยลูกเทลงไปเลย
นี่นะครับ
ฮือ
เท ทิ้งตรงนี้เลย
อ่ะทิ้งอ่ะ
พี่แกะให้นะครับ
อ่ะให้พี่แกะให้ก็ได้
ยา
เอออ่ะเดี๋ยวล้างทีเดียวอ่ะ
เย้
เร็วเร็วเร็วรอทารอเทรอเทเทไกลๆก่อนอ่ะเทไกลๆตรงนี้ก่อน เทไกลๆก่อนลูกระวังร้อนนะอ่า
สวยไหม
สวยค่ะลูกสวยค่ะ นี่
เย้
เย้อ่ะอ่ะ
เย้ปีก็จีก็
นี่ อ่ะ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 พี่แกะให้ละ อือ อ่าทำให้คุณแม่กินอ่ะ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  ระวังแขนอย่าไปโดนกระทะนะลูก เขย่านิดนึงเขย่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เออถูกต้องแบบนั้นแหละอ่ะทิ้งลงถังขยะ อ่าสามฟองแล้วเอ้ย
โอ้ย เย้
เย้อ่ะเนี่ยที่พี่รับที่พี่รับ
เย้ เย้
อ่า
ที่พี่ อ่าเทต่อเทต่อ อือเก่งมาก
เย
นี่คืออันนี้นี่ฟองแรกจะได้ละเริ่มขาวละ
้
อ่า
อ่าเทเทไกลๆลูกเทไกลๆอ่าหลุมใกล้ๆก่อนเออ โอเค เก่งมาก
สวยไหม
สวยค่ะลูกสวยทุกลูกเลยเย้
เย้ เย้เย้เย้
ใกล้ๆอ่า
เย้
นู่นนู่น เร็วเร็วเร็วอ่ะ
อ่า
ต่อต่อต่อ นู่น
ล้างเลย
อือจะครบแล้วอีกฟองนึง
เย้
นี่เดี๋ยวเจ๊ดูนี่เดี๋ยวเจ๊ดูมันเป็นสีขาวแล้วเห็นไหม ตอนแรกใสๆใช่ไหม
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ไม่เป็นสีขาวนี่ไม่
มันจะสุกแล้ว ก็เดี๋ยวจะสุกแล้วถ้าสุกมันก็จะกลายเป็นสีขาวอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะใส่ไป
ได้แล้ว
เดี๋ยวมีมีทำพิซซ่าด้วยใช่ไหมฮะเห็นไหม
เอ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราไปล้างมือรอเลย
อ่ะป้าเจเจไปล้างมือก่อน อ่ะหยิบฝาไปปิด
อ่า
ครอบแต่ละอันลูกอ่า ทำมันไกลๆก่อนสิลูกหนูจะได้ง่ายๆ อ่ะอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้จะสุกแล้วขาวๆอ่ะ ฮึบ อืม เราต้องรอประมาณกี่นาทีฮะหรือแป๊บเดียวก็ได้ละ
ใช่ครับประมาณแป๊บเดียว
อ๋อ
ก็จะยืนรอได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาจึงยืนรอเลยเหรอคะ อืมเดี๋ยวใส่ถ้วยไปให้คุณแม่ทานเลยนะ ใช่ไหมคุณแม่ชอบกินด้วย
ก็ใช้อันไหนจังนะคะ
เดี๋ยวจะต้องใช้ช้อนแคะแคะออกมาลูกเหมือนขนมครกอ่ะ
ปิดแบบนี้นี่ปิด
อ่าตอนนี้ก็คือ step ที่สามแล้วอ่า step ที่สาม
ปิดแล้ว ใส่ที่สามปิด
แล้วก็ step ที่สี่ก็คือตักออกอ่าตักออกเห็นไหม
ที่สี่ตัดออก
แล้วก็ใส่ซอส
ใส่ซอส
แล้วก็ ล้างมือแล้วก็กินได้
แล้วมันแล้วก็กินได้
โอเคไหมนี่ไง ขั้นตอนอยู่ตรงนี้โอเค
เขาได้เห็นอะไรอย่างนี้ก็เลยก็ ติ้ง
อือฮึ
เสร็จแล้ว
อือฮึ
นี่แบบนี้นี่ ล้างมือใส่ซอสตักเออบีบฝา คลิกเอ ติ้งแล้วก็ไปทานกินได้เลย
อืม อ่ารอตอนนี้รอให้ไข่สุก ไหนโอ้ไหนลองเปิดดูสิ
นี่ไงมันใต้
มันเสียงก๊อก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 อ๋อกำลังสุกเลยกำลังสุกเลย รอก่อนรอก่อน
นี่คือบาบู
ฮะ
บาบูกระกระไง
เออมันยัง อ่ะ ลองดูสิลองดูสิลองดูสิ อ่ามาดูสิได้ยัง เอ๊ะจะได้แล้วเอาประมาณนี้ก็ได้มั้งฮะ ไม่ต้องเอาสุกมาก
อ่าได้เลย
อ่า อ่าลองดูบางอันอาจจะยังไม่ได้อ่าอันนี้ได้แล้วอ่ะเจเจ
เอเดี๋ยวพี่จะสอนแคะนะครับเดี๋ยวเราถือปลายช้อนนะครับผม
อ่ะ อ่าดูพี่เขาทำนะ
แคะไปตรงขอบแบบนี้แล้วก็หมุนเลย
อ่าหมุนแฟบอ่า
อ่า
อ่ะ อ่ะเจเจ
ทำไมเสียง
อ่ะเสียงไข่ไงลูกอ่ะปึ๊บอ่ะ
อ่า
อ่ะอันนี้ตัก แฟ
เดี๋ยวพี่ช่วยนะครับแคะเลย
บลองดูสิ จิ้มไปเลย ขอบขอบ อ่ะจับต่ำๆอย่างนี้อ่ะแคะเห็นไหมอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะเอามาช่วยอ่าใส่เลยลูกปึ๊บ อ่าอันนี้ได้แล้วตักเลย อ่าถูกต้องอย่างนั้นแล้วลูกกดลงไปเลย
แค่กดลงไปนะครับผม
กดมาเลย จับสั้นๆ กดลงไปโอ้ย อ่าได้แล้วเก่งมากไป
โอเค
สองอันละสามอันแล้วมาแล้ว
อ่าตรงกลางเลย
อ่าเลยปุ๊บ อ่าได้แล้วเก่งมาก
โอเค
อ่าไป อันนี้ลูกอันนี้อ่า คือแค่มาเอออันนี้สวยอันนี้สวย อ่ะ
อ่าโหอันนี้เลย
อันนี้อันนี้ เออฮึบอ่า อ่านี่อันนี้อันนี้
แป๊บหนึ่งนะครับ
มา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 
อันนี้เดี๋ยวพี่ย้ายให้เนาะมันยังไม่สุก
อ่าอันนี้ยังไม่สุกลูกอันนี้ยังไม่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาย้ายให้ก่อน
เดี๋ยวพี่ย้ายให้นะ
อ่าย้ายไปหลุมตรงกลางไฟไม่ทั่วโอเครอก่อน
เออรอแป๊บ
หมดแล้วลูกอันอื่นหมดแล้ว
เดี๋ยวฟังสุดท้ายแล้วครับ ร้อนนะ
ระวังร้อนนะอ่า โอ้ยซี่หลับซี่อดเลย น้องหลับไงน้องหลับ อือหือ
ดูดูดูฮาโลวีนกู
อืมพี่เขาแต่งเป็นฮาโลวีน
โอเคตักได้เลย
อ่าตักเลยค่ะลูกแป๊บ อ่าเร็ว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  ปึ๊บอันสุดท้ายแล้วปึ้ง โอเค
อ่าครบแล้ว
ครับผม อ่าไปใส่ซอสไปลงให้ช้อนให้พี่อ่ะใส่ซอสหยอดไป
พี่ขอช้อน
อ่ะลงไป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 ข้างล่างเลยเดี๋ยวร่วง
เยอะนะลูกระวังเค็มนะครับ
อ่าอ่ะหยอดพอ
โอเค
เหยาะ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  ใส่เลยค่ะใส่เลยใส่เลย
ใส่ได้เลยครับ
จึ๊บจึ๊บ หยอดเหยาะอ่าเหยาะเขย่าขึ้นลงอ่ะลูก จึ๊บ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  อ่า ทั่วทั่วอ่าทั่วทั่ว เดี๋ยวเค็มพอ พอแล้วลูกอ่ะขอบคุณพี่ก่อนขอบคุณค่าก่อน
พอแล้วไหม ครับ
ไปอ่ะหยิบมาเลยลูก ไปให้แม่เลย
เอาร้อนร้อนร้อน
ร้อน <laughs> โอเคโอเคไป
สามสามหน้า
ไหนจับมือเหรอตินจับมือเหรอคะ <laughs> โอ้ยงับแล้วดูตินโดนงับแล้ว <laughs> อ้าโดนงับแล้วดูหน้าดิ ไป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  ไปเดี๋ยวเจ๊ไปซื้อตั๋วโอ้ยจับหางไปเร็วเดี๋ยวไปซื้อตั๋วทำพิซซ่าเลยเร็วค่ะไปไหม ไปไปไป